ที่แตกมันแล้ว แกงลงไปรวน รวนให้หอม รวนให้มันเลย แตกมันสวยงามแล้ว ตอนนี้มะรุมลง มะรุมลงเลย อ่ะเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ ไป มาวันนี้พอดีได้นี่มา มะรุม เดี๋ยวเรามาปอกมะรุมกัน เดี๋ยววันนี้แกงคั่วส้มมะรุม เดี๋ยวใส่อะไร เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกที มาวันนี้มาปอกกันก่อน ปอกมะรุมอ่ะนะ ขูดเอา พอดีคำขนาดนี้ ขนาดนี้ ง่ายๆ ขูดเอา เอาขนาดกำลังกิน อ่า เรียบร้อย ปอกเรียบร้อย ตอนนี้หั่นเป็นท่อนๆท่อนๆท่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวหั่นก่อน ไป เป็นแว่น เป็นแว่นเลย เรียบร้อย เดี๋ยวไปแกงกัน แกงคั่วมะรุม